สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวัญจะมาแนะนำการอบรมใบขับขี่ออนไลน์กันนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ค่ะ dlt-elearning.com นะคะ แล้วก็ทำการกดลงทะเบียนค่ะ หน้าต่อไปนะคะ เราก็เข้าไปกรอกข้อมูลบัตรประชาชนของเราเบอร์โทรศัพท์ อีเมล วันเดือนปีเกิด กรอกให้ถูกต้องนะคะ เราเช็คความถูกต้องแล้วก็กดดำเนินการต่อค่ะ แล้วเขาจะขึ้นหน้าจอเงื่อนไขการลงทะเบียนแบบนี้นะคะ ให้เราติ๊กถูกค่ะ ยอมรับเงื่อนไขนะคะ แล้วเขาก็จะขึ้นหน้านี้มาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้เรากดยืนยันค่ะ แล้วเราก็กลับเข้าไปที่เว็บไซต์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ระบุเลขบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิดเป็นตัวเลขนะคะ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาเลือกค่ะใบอนุญาตขับขี่นะคะ ที่เราจะอบรมนะคะ ก็มีหลายใบอนุญาตนะคะ เราต้องอบรมใบอนุญาตอะไรนะคะ เราก็ลองเลือกดูเลยค่ะ อย่างของพี่ขวัญนี่ก็จะเป็นการอบรมใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลนะคะ พี่ขวัญก็จะเลือกตัวนี้ค่ะ แล้วก็กดสมัครอบรมค่ะ เสร็จแล้วก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะคะ เขาก็จะแจ้งว่าเราเนี่ยจะต้องอบรมทั้งหมด 1 ชั่วโมงค่ะ แล้วเราก็กดดำเนินการต่อค่ะ จากนั้นเราก็มาดูวิดีโอที่เจ้าหน้าที่นะคะทำการอบรมได้เลยค่ะ ก็จะมีทั้งหมด 4 ส่วนนะคะ อันนี้เราก็ต้องคอยฟังแล้วก็คอยดูนะคะ เพราะว่าเขาจะมีการตอบคำถามด้วยนะคะ เราต้องเข้าอบรมทั้งหมด 4 ส่วนนะคะ แล้วก็ในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีการระบุให้เรากดยืนยันการอบรมนะคะ กันว่าเราโกงค่ะ ไม่ยอมฟังค่ะ เปิดทิ้งไว้ไม่ได้นะคะ หลังจากที่เราอบรมนะคะ ครบแล้วนะคะ ทั้งหมด 4 ส่วนนะคะ ก็ถือว่าผ่านหลักสูตรเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เข้าไปกดที่หลักฐานการผ่านอบรมนะคะ พอเราได้หน้านี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการอบรมเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้เราตรวจเช็คนะคะ ว่าเลขที่บัตรประชาชนเราถูกต้องไหมนะคะ แล้วเราก็กดบันทึกนะคะ เพื่อเป็นหลักฐานเอาไว้ให้เจ้าหน้าที่ดูนะคะ การอบรมเนี่ยมีอายุ 6 เดือนนะคะ ตามนี้เลยค่ะ อันนี้พี่ขวัญก็มาแบ่งปันนะคะ เผื่อจะเป็นแนวทางให้กับหลาย ๆ ท่านที่ยังไม่ได้อบรมออนไลน์นะคะ หรือว่ายังไม่ทราบขั้นตอนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Channel บ้านๆของพี่ขวัญด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ